สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพณนะคะ คนลัคนาราศีกรกฎ วันที่ 17 ตุลาคมนี้ ราหูย้ายออกจากภพกัมมะ จรเข้าสู่ภพสุภะนะคะ ในเมื่อราหูกับดาวพฤหัสแยกทางกันเดินแล้ว ทางใครทางมันแล้ว ก็จะมีผลดีสำหรับคนราศีกรกฎมากขึ้นนะคะ ดาวพฤหัสเป็นอิสระจากราหูแล้วก็จะสามารถทำหน้าที่ได้ดีขึ้น ส่งผลดีได้มากขึ้น ในเรื่องของการงานการเงิน ส่งผลดีในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จมากขึ้นด้วย ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวครู เป็นดาวพฤหัสจรอยู่ในภพกัมมะ แล้วก็ยังได้ตำแหน่งราชาโชค ที่ช่วยดึงดูดโชคลาภ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาให้ ก็ทำให้มีโอกาสดีทางหน้าที่การงานเข้ามามากขึ้นนะคะ มีโอกาสสร้างเงินสร้างกำไร มีโอกาสดีให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามามากขึ้นด้วย ราหูย้ายออกไปแล้ว การงานก็จะนิ่งมากขึ้น ราบรื่นมากขึ้น ปัญหาเอ่ย ความคลาดเคลื่อนเอ่ยที่เคยมีเข้ามา ก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น และผลจากดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งราชาโชคก็ทำให้ดวงผู้ประถมดีด้วยนะคะ มีผู้ใหญ่เจ้านายญาติพี่น้องคนใกล้ชิดให้การสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุน ก็ทำให้มีโอกาสได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี มีโอกาสได้เจอลูกค้าคู่ค้าหุ้นส่วนที่ดี การงานก็จะมีผลสำเร็จ มีผลตอบแทนที่ดี มีโอกาสดีให้สร้างผลงานสร้างเงินสร้างกำไรมากขึ้น มีโอกาสได้งานดีๆเข้ามามากขึ้น มีโอกาสทำได้ตามเป้าหมายนะคะ มีโอกาสได้ในสิ่งที่หวังสิ่งที่ต้องการด้วย เพียงแต่ช่วงปลายปี ตุลาพฤศจิกาธันวา ดาวพฤหัสยังเดินพักหรือเดินถอยหลังอยู่จนถึงวันที่ 7 มกราคม ปี 67 เรื่องของการงานโชคลาภความสำเร็จ เรื่องของผลประโยชน์ เรื่องของการสนับสนุนส่งเสริม ก็จะมาแบบค่อยเป็นค่อยไปหน่อยนะคะ จะทำอะไรก็ขอให้เน้นความชัวร์ เน้นความมั่นคงเอาไว้ก่อน ดูแลการเงิน บริหารการเงิน บริหารความเสี่ยงให้ดี แล้วการงานการเงินก็จะมั่นคงเองนะคะ แล้วก็อยากจะให้ระวังเรื่องของการใจเร็วด่วนได้ไว้สักหน่อย ในเมื่อราหูเป็นเจ้าเรือนมรณะของคนราศีกรกฎ จรเข้ามาอยู่ในภพสุภะ ก็ขอให้มองการไกล หวังผลระยะยาวนะคะ ระวังเรื่องของการเห็นแก่ผลประโยชน์หรือผลตอบแทนตรงหน้า จนละเลยเป้าหมายระยะยาวไป ถ้าจะให้ดีก็เก็บมันทั้งสั้นทั้งยาวเลยนั่นแหละค่ะ จะดีมากๆเลย จะทำอะไรก็ขอให้เน้นความชัวร์เน้นความมั่นคงไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องวุ่นวายตามมาให้แก้ไขทีหลัง และเนื่องจากปลายปีนี้ พระอาทิตย์และดาวอังคาร โคจรอยู่ในลักษณะที่ทำให้เกิดเรื่องกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่ายนะคะ ดังนั้นก็อยากจะขอให้ใจเย็นสักหน่อยนะคะ ระวังเรื่องของอารมณ์และคำพูดเอาไว้บ้าง การงานจะได้ราบรื่น ได้รับการสนับสนุนที่ดี จะได้มีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดีนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนตุลาคมปี 66 จนถึงเดือนเมษายนปี 67 ดาวพฤหัสจรอยู่ในภพกัมมะ ได้ตำแหน่งราชาโชคแบบนี้ ก็ขอให้ทำงานให้เต็มที่ ลุยงานให้เต็มที่ได้เลยนะคะ วางรากฐานการงานให้ดี สะสมผลงาน สะสมผลสำเร็จให้ดี หลังจากเดือนเมษายนปี 67 ดาวพฤหัสจรเข้าภพลาภะ ก็จะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เก็บเกี่ยวผลกำไรนะคะ ถ้าช่วงครึ่งปีต่อจากนี้คุณทำได้ดี ช่วงหลังจากเดือนเมษายนปีหน้า ก็รอรับเนื้อเน้นๆได้เลยค่ะ ช่วงโค้งสุดท้ายของปี 66 นี้ก็ขอให้คนลัคนาราศีกรกฎ มีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป และแพนขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ